สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับผม มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ หก เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ อาทิตย์นี้โฟกัสไปที่ ผู้เล่นที่รักธรรมชาตินะฮะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม โบนัสประจำสัปดาห์นะครับ ผู้เล่นทุกคนที่ล๊อคอินเข้าเกมจะได้รับ care package ที่มีไอเทมต่อไปนี้นะครับ เป็นเหยื่อสัตว์กินพืช สาม ชิ้น เหยื่อนักล่า สาม ชิ้น แล้วก็เหยื่อตกปลาพิเศษ สาม ชิ้นนะครับ สำหรับอาชีพ Naturalist นะครับ การเก็บตัวอย่างสัตว์ Legendary คุณจะได้รับ ลูกดอกยาสลบ หนึ่งร้อย ลูก แล้วก็ยาชุบสัตว์ ห้า ขวด สำหรับคนที่ต้องการอัปเกรดกล้องให้ทำ Wildlife Photographer ครับผม คุณจะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อกล้อง Advanced Camera การคราฟไอเทมที่กัส คุณจะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชุดที่ต่ำกว่าเวล สิบห้า นะฮะ สำหรับนักตกปลามืออาชีพทั้งหลายนะครับผม เมื่อคุณเข้าร่วม Free Roam Fishing Challenge คุณจะได้รับเงินและ เอ็กซ์ พี คูณ สอง นะครับ และก็การที่นำปลาไม่ว่าจะตกได้ที่ไหนนะ ไปขายที่ร้าน Butcher นะครับ จะได้เงินตอบแทนเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อของลดประจำสัปดาห์นะครับ ส่วนลด อาชีพ Naturalist นะครับ ลดราคา ห้า ทองนะครับ โทนิกทุกชนิด ที่ Harriet ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยนะ ไอเทมเวล ห้า ถึงเวล สิบ ของ Naturalist ครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอเทมที่กัสทุกชิ้นเลยครับ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ปืนยิงช้างหรือ Elephant Rifle ฮะ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เบ็ดตกปลา เหยื่อตกปลาทั้งหมด และก็หมวกทั้งหมดนะครับ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อผ้า Limited Time Item เดี๋ยวมีโชว์เคสให้ท้ายวิดีโอนะครับผม หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม Red Dead Online ทุกวันช่วงเวลา หกโมงเย็นที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ
Okay, hope y'all like this one. <laughs> We sure do. Woo, you gonna dance or what?